สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ วันนี้ทัศนาแม่บ้านหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ เรามาหุงข้าวให้ดูเหรอ เปล่า วันนี้เราจะมาทำกับข้าวในหม้อข้าว หม้อนี้เอาไว้สำหรับทำกับข้าวนะคะ เอาไว้ต้ม เอาไว้ แบบพวกต้มอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราจะทำ ต้มยำน้ำข้น ต้มยำน้ำข้นนะคะ ต้มยำกุ้ง แต่ทำให้เหมือนหน้าซองเลย วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ ต้มน้ำให้เดือด แทนแทนแทน ต้มน้ำให้เดือดใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง เนี่ยใส่ลงไป แล้วก็ใส่ รสดี ซองเนี้ยใส่ลงไปทั้งซองเลย ต้มยำน้ำข้น ซองนี้รู้สึกจะ15 บาทหรือ19 บาทไม่แน่ใจไปซื้อมาจากโลตัส เนี่ยข้างในก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ หอมแดง ของจริงกับสีเห็นไหม ของ น้ำของจริงกับสี หรือว่าเราใส่น้ำเยอะเกินไปแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีมะนาว เดี๋ยวเราใส่เพิ่มได้ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่กุ้ง กุ้งกระบะเนี้ย ประมาณ 7-8 ขีดมั้ง160 บาท มันตกโลละ229 บาทไปซื้อมาจากแมคโครแล้วก็แกะ อันนี้เป็นกุ้งนะ ตัก1 ทัพพีพอ1 ทัพพีก็ประมาณ10 กว่าตัวแล้ว กิน2 คนอย่าใส่เยอะเปลือง น้ำเดือดก็ใส่กุ้งลงไป แหวกออกหน่อย อ่ะ แถมให้2 ตัว พอใส่กุ้งอะกุ้งแป๊บเดียวก็สุกแล้ว ไม่ยากทำต้มยำกุ้ง พอโดนน้ำร้อนกุ้งมันก็เปลี่ยนสีแล้ว ปิดฝาแป๊บหนึ่ง ไม่ต้องรอให้เดือดมากเพราะว่าหิวแล้ว เสร็จแล้วเขาก็จะมีเขาเรียกอะไรน้ำมันมันกุ้งอะใส่มาให้เรา ในซอง แล้วก็เทมาลงไปเดี๋ยวสีมันก็จะได้ตามซอง ทำกับข้าวอย่าไปคิดมากทำง่ายๆทำกินเองล้างวัตถุดิบให้สะอาดเป็นพอ กุ้งเนี่ยโดนน้ำก็สุกแล้วเนี่ย
อืม สีสวยงามเลย
สีมาแล้ว ที่ว่าส้มๆเนี่ยว่าทำไมส้มๆ เพราะว่าซองสุดท้ายนี่เอง ต้มยำน้ำข้นนะคะต้มยำกุ้งโดยแม่บ้านทัศนาแม่บ้านหม้อหุงข้าวไฟฟ้าวันนี้ไม่ใช้ไอ้นี่แล้วเสร็จแล้วก็ใส่ ผักชีฝรั่งลงไป
อืม
รบ เขียวแดงสวยแล้ว ต้มยำกุ้งน้ำข้นเย็นนี้นะคะวันอาทิตย์อยู่บ้าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มขอบคุณค่ะ